คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ผลฮานอยวันที่ 3 เดือน กุมภาพันธ์นะคะ เพื่อนๆเราไม่เข้านะคะเพื่อนๆเราหลุดค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ มาตามกันต่อสำหรับแนวทางฮานอยชุด 3 ตัวนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์นะคะเพื่อนๆ เลขชุด 3 ตัวค่ะ ต้อมมีมาฝาก 8 ชุดเหมือนเดิมนะคะ ตัวที่ 1 ก็คือ 069 นะคะ 081 092 187 นะคะ 482 590 797 ตัวสุดท้ายก็คือ 946 นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ หลับขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นขอให้ได้เงินแสน เงินทองไหลมาเทมานะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ ทำบุญกับพระในบ้านได้บุญที่สุดค่ะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ